ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ฟังครับ ชวนคิดชวนคุยนะครับกับการพูดถึงที่มาของความร่ำรวยของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้เรามาถึงแหล่ง รายได้นะครับแหล่งสร้างความมั่งคั่งให้สถาบันพระมหากษัตริย์แหล่งที่หกนะครับแหล่งที่ห้าเราได้พูดถึงเรื่องของธุรกิจโรงแรมแล้วก็ การบินนะครับสายการบิน อันที่หกเนี่ยเป็นหมวดการซื้ออาวุธและก็การหาหากินกับทหารนะครับโอ้นี่ต้องเป็นแหล่งที่ทหารได้ไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ต้องถือว่างบประมาณในส่วนนั้นเนี่ย นะมันน่าจะ เราไปดูนะครับว่าเข้าไปในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ มากน้อยเท่าไหร่นะครับ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ส่งทุนไปจดทะเบียนบริษัทต่างๆในเครือข่ายการค้าอาวุธนะครับต้อง ขีดเส้นใต้ไว้เลยการค้าอาวุธนะครับซึ่งเงินทองมหาศาลนะครับผ่านตระกูลพัฒโนดมวัชโรไทยสารสินที่อเมริกาและอังกฤษนะครับเป็นนายหน้าขายอาวุธให้กับกองทัพไทยในราคาแพง นะครับค่าคอมมิชชั่น จะนำส่งไปยังผู้มีอำนาจโดยตรงทุกครั้ง ที่เราบอกว่านายทหารได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีคนที่ได้เยอะกว่านายทหารนะครับ การซื้อเรือรบจักรีนฤเบศรเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาซึ่งวิกฤตทางการเงินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับที่รัฐบาลพลเอกชวลิตต้อง นะครับ swap ค่าเงินเพื่อก็คือลดค่าเงินตอนนั้นนะครับเพื่อค้ำประกันการชำระเงินค่าเรือ จำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่พี่น้องลองไปตรวจสอบนะครับถึงขนาดมีผลทำให้เศรษฐกิจค่าเงินมีปัญหาเลยนะครับขนาดไหนเนี่ยนะครับ นะครับแล้วเรือนี้เอามาใช้อะไรตอนนี้มีประโยชน์แค่ไหนคุ้มค่าแค่ไหนนะครับเรือรบจักรีนฤเบศรนะครับพี่น้องเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การซื้อเครื่องบินตระกูล F เนี่ย เอฟ สิบหก F อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ซื้อเนี่ยจากบริษัท Falcon นะ Incorporation นะครับที่อเมริกาผู้มีอำนาจนะครับจะได้รับประโยชน์ด้วยทุกครั้ง ก็ถือว่าแทบจะเป็นเรื่องนะปกติสำหรับสังคมไทยนะครับก็จอมทัพคือใครล่ะครับนะครับไม่น่าสงสัยนะครับ อ่ะ แล้ว นอกจากนี้นะครับที่ตั้งค่ายทหารรักษาพระองค์นะครับ กว่าหกสิบแห่งทั่วประเทศ ต้องเช่าที่ดิน ต้องเสียค่าเช่านะครับ ก็เรียกว่านอนกินเลยล่ะนะครับไม่ให้ไปเช่าของคนอื่นนะครับ แล้วก็จ้างบริษัทก่อสร้างผ่านบริษัทสัมมากรนะครับงบประมาณของกองทัพจำนวนมากหมดไปกับค่าเช่าที่ดินและการก่อสร้างอาคารใหม่ และค่าบำรุงรักษาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเก่า แต่ละปีแต่ละปีนะครับเงินเข้าไปเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นการก่อสร้างก็มันมีบริษัทปูนซีเมนต์เครือไทยนะครับเครือปูนซีเมนต์ไทยอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีการล็อกสเปคอีกอะไรอีกนะครับก็ อยู่ในนั้นหมดนะครับเพราะนั้นงบประมาณทหารที่เพิ่มเข้าไปนั้นนะครับต้องไปดูซิพี่น้องไปตรวจสอบดูว่านะครับการ เสียไปกับค่าเช่าที่ดินเท่าไหร่ จ้างบริษัทก่อสร้างเนี่ยเท่าไหร่นะครับ นะ แล้วยังไม่พอนะค่า ตึกเก่าๆทั้งหลายเนี่ยมีการบำรุงรักษาปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยนะครับใช้งบประมาณไปเท่าไหร่เพราะว่าจำนวนพล นะของกองทัพเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ประมาณสามร้อยนะครับเออสามโทษทีสามแสนนะครับเพราะนั้นเนี่ยแล้วแต่เงินที่ใช้เนี่ยเกือบจะสองแสนล้านเนี่ยนะครับมันไปไหนนะครับพี่น้องก็ลองไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นหมวดการหากินหมวดที่หกนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ พี่น้องรวมเอาหกส่วนที่ที่เราพูดกันมาเนี่ยนะแล้วพี่น้องก็ลองนึกดูว่าเนี่ยที่บอกว่าร่ำรวยที่สุดในบรรดาพระราชาของโลกเนี่ยมันน่าสงสัยไหมนะครับ นะต้องดูนะหกส่วนมีอะไรบ้างนะครับย้อนย้อนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ย้อนให้พี่น้องได้ดู นะตลาดหลักทรัพย์นะครับลงทุนอย่างยิ่งใหญ่นะครับธนาคารและประกันภัยอันนี้ก็เรียกว่าเสือนอนกินนะครับ การก่อสร้างและการค้าวัสดุก่อสร้างรวบกินรวบทุกอย่างทุกด้านนะครับ ไม่มีใครมาแข่ง แล้วก็ธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีที่ดินในที่ที่ สำคัญสำคัญเต็มแผ่นดินนะครับ แล้วก็ธุรกิจทางด้านโรงแรมแล้วก็การบินนะครับซึ่งพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็วันนี้มาพูดถึงอาวุธและการหากินกับทหารนะครับ ตอนต่อไปนะครับ <laughs> จะให้เห็นภาพรวมของการทำมาหากิน ในกระทรวงต่างๆนะครับ นี่ลองไปดูแล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องธุรกิจน้ำมันอีกธุรกิจพลังงานอีก การหากินกับชาวนาชาวสวนชาวไร่อีกการหากินกับการรถไฟอีกนะครับนี่ตอนที่หกวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตอนที่เจ็ดกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องก็ติดตาม โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับส่งต่อไปให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่พี่น้องจะได้เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับนี่เป็นการเริ่มต้นถือเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับเป็นการจุดประเด็นพี่น้องไปพิสูจน์และหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นไม่เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้า ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐเสรีทางความคิดที่เล็กจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นด้วยเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดที่เล็กจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย